วันนี้มาดูน้องลิงยายครับ
เฮ้ย เหยียบ
ลิงน้องลิง น้องให้
นี่ปากแหว่งนี่
ให้ตัวแม่มั่งเนี่ยให้ตัวแม่น้องพาลูกมาเนาะ ไอ้ปากแหว่งอ่ะ
ต้องมาอื้ออื้ออื้อเลย ชอบแย่งนะพวกมึงโดน
วันนี้เยอะเว้ยวันนี้มากันเยอะเว้ยสงสัยหิว
กัดมันทำไม
เปลี่ยนไปกัดเพื่อนอีก จิ๊ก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 
เฮ้ย อืม อืม อะไรแล้ว
นี่มันมาแล้วพาลูกมาแล้วไอ้ตัวนั้นเนี่ย
ไป
ไอ้ตัวแม่หน่อย
ก็ไปแย่งลิงกินทำไมก็ไป
โยนไปในน้ำ
ขอหน่อย
วันนี้เยอะวะไม่มากันเยอะไม่ได้ซื้อกล้วยมาซื้อขนมปัง มันเอาไปตั้งปอนด์เลยเมื่อกี้
เออแย่งไม้แล้ว
มายิ้มก่อนเลยยิ้ม
นั่นแม่ นั่น
เฮ้ย
พ่อแม่กับยายนะ
อ๋อแม่กับยายเหรอ ลงมา ไหนตัวน้อยตัวไหนตัวเล็กตังดูลิงลิงน้อยเลยลิงน้อยเอา ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน เอามาดูเร็ว ผ่านตอนนี้มันมีลูกด้วยนี่ นี่ตัวนี้ตอนนี้ตาง ตัวนี้ เดี๋ยวยิ้มก่อนเลยยิ้ม วันนี้มันไม่ยิ้มวะ
ดูมันแย่งแม่มันกินไอ้ตัวเล็ก
เออดูมันขอแม่มันไง ให้มันมั่งนี่ ลูกดังนุนุนุใครนะดังตอนนี้ นูนูแม่มันกอดน่ารักเลย ให้ลูกมันกินบ้างนี่
นั่นพ่อไปอีกตัวหนึ่งนั่น
ใครนะใคร
ยาย
โอ้ยเปลี่ยนรูปเอาอะไรมานั่งแกะกินอยู่นุ เนาะ
ที่มันเอาไปปอนนึงไงใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นในหลายรถนะ เฮ้ย นู่น แม่งสกปรกมาแล้วมึงเอาอะไรมากินเนี่ย
แม่งั้นก็มาติดแล้วตัวใหญ่นั้น แม่ ขอหน่อย
ดูมันเดิน <laughs> เดินเดินเดินถือ เดินเหมือนเปรตเดินถืออยู่
เดินเหมือนคนนั้น
ตรงนี้กินยังวะเอากินละ
พ่อพ่อนั้นมากินนมแม่ด้วยเมื่อกี้
อืม